สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะนี่ก็มาหอดสวนพุทธมณฑลแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งผู้ อุ้ยต้นซาลาจะเป็นลายไหม พากันหิวของมาน้องตองแนงพ่อแม่พี่น้องนนน้องอาเมอกระทือนะอาเมอไม่ต้องใส่เม็ดก็ได้ลูกเราอยู่กลางป่าไม่มีใครเลยมีแต่เรา ไป เราอยู่กลางป่าที่ใหญ่ทึบผู้ สวนพุทธอันนั้น ต้นซาลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ พากันไปกางเต็นท์พ่อแม่พี่น้องห้าบอลกางเต็นท์ที่แบบดีที่สุดพากันหิวสัมภาระพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มไหมเต็มมือผู้ สะพายกระเป๋าเนาะถือของกินมาลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป ไปไปกันเลยว่าสิพากันไปกางเต็นท์บอลใด น้องนุชก็นำหนาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการ พี่แหละพากันมานั่งอยู่ห่ม ก็มกม่วงพี่แหละ ทุกคนบ่ต้องแปลกใจหรอกว่าสะแพ มาได้จังได คือมื้อนี้หันส่วนน้องนุชดาว สิพากันมาเที่ยวสวนพุทธพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าเป็นที่บอนบอนที่สวนพุทธนี่ เป็นบอนที่สะแพเคยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคยมาดูขนาดเลยมาตลอดทุกแถบสิทุกอาทิตย์สมัยแต่ก่อนเนาะสมัยย้อนไปประมาณ สี่ปีที่แล้วพ่อแม่พี่น้องสะแพสิมาบอนนี่ทุก ทุกเกือบอาทิตย์เลยเพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังสะแพคือคือได้มาดูบอนนี่หัน เนื่องจากว่าสะแพเฮ็ดงานอยู่สายสามเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก่อนนะอยู่ศาลายาเนาะอยู่ตั้งเจ็ดปีเนาะ ทำงานบ้านอยู่บอนอยู่สายสามอยู่ศาลายาพ่อแม่พี่น้องตั้งเจ็ดปีสะแพก็เลยมาแถวนี้บ่อยเนาะ ในช่วงสี่ปีพ่อแม่พี่น้องแพก็ได้มามือนี้แหละ เป็นมือแรกเนาะทุกคนเอ้ย นี่แหละบรรยากาศ นี่แหละเดี๋ยวก็สิปูเสือแถวนี้แหละเอามือเอาเสือออกมาลูกเอาเสือออกมา เอาแล้วออกมาโหลดในกระสอบหันละ ออกมาเอาเสือเอาเสือลูกไม่ต้องเอาหมอนเอาแค่เสือออกมาไหน เออนี่แหละนี่ไงเสือมาเร็ว เอาออกมาครับ เอามือเอาตุ๊กตาของเอามือไว้ก่อนลูกอ่ะ อ่ะโอเคเอาตุ๊กตากอดตุ๊กตาไว้ โอเคกล้วยหล่นไม่เป็นไร ทำไมพี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งเด้อดึงเสือออกก่อน อ่ะเอามือหลบไปลูกพี่แม่จะปูเสือ
แล้วเขามีต้นไม้
อ่ะหลบไปหลบไปนี่แหละปูตรงนี้แหละมันล่มดี เอามือช่วยกันเร็ว ปูเสือครับปูเสือ
เอามาช่วยไม่ได้แล้วอะ
วางสิแล้วจะไปถือทำไมโทรศัพท์พี่แพร อ่ะ โอเคเอาหมอนลงมา วางค่อยๆวางหน่อยสิคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนอนขยับมาก่อนขยับมาครับขยับมา เอามือขยับมาลูก ตรงนี้ไม่มีนี่เลย กิ่งไม้เอากิ่งไม้ออก เอากิ่งไม้ออกให้หมดเลย
ไม่เลยทำใจนะ
โอเคเราจะทำเต็นท์แล้วก็เอานี้ตั้งไว้มันจะได้ไม่ต้อง
ถ้าเราอยากทำเต็นท์เราต้อง เอาต้นไม้
โอเคอ่ะอ่ะ
เอา ไม้มาเพื่อเอาไม้มา
เอาเมื่อเอาถุงมาแล้วเอาถุงของเรามาแล้วมดมันจะไต่ไปแล้วอ่ะอีอย่าถอดรองเท้าใส่ตรงที่เราจะนั่งสิครับไปเอามาลูกไปเอาถุงมาเร็วไปเอาถุงถุงกล้วยมาไปเอาถุงกล้วยมาเร็วครับ
อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปของพวกเรานะ
อ่ะ เดี๋ยวดูสิพี่แฟนลืมกล้องแล้วแฟนนี่กล้องก่อน
ปลานะคะ นู่นค่ะคุณนายบ้านคุณนายแพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอามือลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆอ่ะสบายดีไหมยายแพรอ่ะ
เออมันสิเจ็บเนี่ยจักหน่อยเฮ้ย โอ้โยงมีเด้อบอลนี่เด้อ
สบายดีค่ะคุณนาย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขาก็มาเที่ยวสวนพุดกันเนาะ
มาเถอะอ่ะสบายดีกล่อง
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็มีหลายอย่างที่เขาเอามาเนาะ บ่ว่าสิเป็นเสื้อ
ถ้าอยากเอาไม้มาถูถูก็เอา
อืมโอ้แต่มันสบายแต่นอนเหมือนนี่เด้อเฮ้ย
เอาเลยลูกเอ้ยนอนนอนเลยลูกเอ้ยดีแล้วที่แพรเอานี้มา เห็นไหมคะท่านผู้ชม
มีขนม พี่เอาขนมมาเยอะแยะเลย เอาขนมมาให้อาเมอร์เนี่ยดูสิมีทั้งขนมคนมีทั้งขนมปลาอาเมอร์นอนแล้วเหรอ อาเมอร์นอนแล้วเหรอลูก
ไม่จะรู้ว่า
มัน มันนอนปอมปาไม่แพ้
อืมสนุกไหมครับ ชอบไหม
นอนเอาว่านอนแค่นี้แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วนอนแค่
ชอบไหมอาเมอร์ชอบไหม
อีกแล้วตื่นขึ้นมา
นี่จะเป็นกล้องแล้ว
ชอบ
มันบ่มีเสืออีกแบบหนึ่งวะ
ถ้าดู
มันต้องไปเสืออีกแบบหนึ่งบ่ได้เอาเสือมา
โอเคโอเคอ่ะเอามาเอามาไปอยู่ตรงโน้นไปเอามาไปอยู่ตรงโน้นไป
เสือไปบ้านคุณยาย โยงกินเหอะ
ยุงกัดเขายังวะ
เออ
เอาไม้แล้วก็เอาไม้อันหนึ่งแล้วก็เอาไม้อีกแล้วก็ทำ
มันบ่มีลบบอลนี่มันมีโยง ต้องไปอีกบอลหนึ่ง
เต็น เต็นให้ได้ก่อน
ได้อีกบ่
แล้วก็ต่อไปก็หักไม้ให้มันเล็กๆแล้วก็เอาทำเป็นกองไฟ
ส่งขยาวกับรามะ มันเหม่อเฮ้ย
คุณจะมันแซงมาจังสี่แซงมาจัง
เออนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้เลยมีมอนหน่อยนำมาให้น้อง
เอาเหรอ
อืม มีแต่มอนหน่อย มาให้เหม่อ โอ้แซงมันมาทางนั้นเนอกสนด
อืม
มันนาแล้วมันจะเหม่อทางคอ ต้องลือออกมาดอก
บอกว่าสิเฮ็ดแบบนี้ซื่อๆนะ
โอ้ยอยากสิลือออกมาเห็นอีหยังเฮ
เดี๋ยวค่อยเก็บ้เองเดี๋ยวค่อยเก็บเอง
ย
โอ้ค่อยสิอันนี้จัดของ นี่ ขอยลืมยังขอยลืมมะขาม
จุงเลยอะ
อีที่เจ้าอันนี้มาอ่ะแจ่วข่อยก้อยแล้วข่อยลืมมะขาม
อยากดู
ให้เนี่ยจะเอามาเนาะว่าจะก็ก้อยแจวพ่อเจ้าบ่นี่หากลัวสักก็ก้อยแจวโทรบอกใหญ่ๆได้พวกก้อยแจว
ก็แล้วแต่เจ้าดอก เด้อพ่อแม่พี่น้องกินสมเด้อเบิ่งกล่องสนุนกับกล่องสะแพะจะมันแตกต่างกันปันผากับเพว
ยังคือมาเหมือแท้กล่องยังคือมาเหมือแท้เด้อ
อีกกล่องหนึ่งซะมา สองกล่องหนึ่งซะมาขาวแท้อีกกล่องหนึ่งซะมา
เดี๋ยวอันนี้บ่
อีหยัง
เอาย่องมานะยายไม่มมันบังมันมันเข้ากล่องพอนะไปเอาเออเออโอเค
ดำเอาแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิสิกินสมบ่สิเอามาให้ อ่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินสมเด้อ
กินสม กินสมเด้อสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
กินสมก่อนพ่อแม่พี่น้อง น้องเอามือก็กินขนมไปเรียบร้อยเลย ก็มาผู้ใหญ่ปิกนิกกันบัดนี้เออ ห่วยเมาแต่ปิดกล่องนะกล่องนี้เพิ่นสิโพบ่ได้เด้อ
เห็นบ่
หักใส่ส่งขาสั่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องส่งกีฬาอย่างคักสะแพก็ได้ มาเด้อมาเด้อกินสมเด้อมาเด้อ เอฟ ซี น้องนดเอ้ย
เดี๋ยวเปิดโต๊ะก่อน
อืม
ถ้าเราเห็น ถ้าเราฝันว่าเราเห็นข้าวเราก็อาจ
อืม
เอาไม้มาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้าว
มากินมะม่วงไหม
ไม่มันเอาแบบที่พี
นี่ไง มีต้นมะขามด้วยนี่มะขามเยอะๆเนี่ย
เออ
กินได้นะ เขาไม่ได้ว่าอะไร มันเป็นของสาธารณะ มีมะขามเป็นบอสนด มีแต่มะขามมังยุ่ม
ว่าอาจเกี่ยวนี้ได้ไหม
อืม
เออไม่เกี่ยวไม่พูดอ่ะ เรือ นี่ไงเกี่ยวไม่พูด
โยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันบ่มีลม
อืม
ตีโยงให้น้อง
เออยุงลายว่ะ ตัดเขาเอา
คลิปนี้ก็มีหยังไรพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสะแพรสีไทยให้ภาพบรรยากาศต่างๆเนาะประติดประต่อกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องจะได้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
พี่แบมไม่เอาอันนี้ชั่งน้ำหนักอะ
เดี๋ยวตอนแรงๆหรือว่าช่วงค่ำๆสิทายให้เบิ่งใหม่เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พี่แบมไม่เอาอันนี้ชั่งน้ำหนักอะ
เดี๋ยวแพรก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อขอให้มีความสุขในการพักผ่อนหย่อนคลายเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีบ๊ายบาย
นี่ จะชั่งน้ำหนักอะ มันทำไม่ได้
นี่แพ้นี่แซ่บบ่ดิ
อืม มารีวิวของกิน
สัวขี้เราพี่น้องสัวขี้เราสัวขี้ซาอ่ะ
อ๋อโซ่โซ่เนี่ยโซ่โซ่ โซ่โซ่อ่ะโซ่
นี่พี่น้องเห็นเนาะ อ่ะคนละทง
โซ่พ่อแม่พี่น้อง
แซ่บอ่ะเอาไปจ้ะ
สัวขี้ซาสัวขี้เหลา
สัวขี้เรา สัวขี้ซา
สัวขี้ซาเนาะ
อืมแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่ใส่ยะนางเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แกงหน่อไม้พี่น้องพี่แกงหน่อไม้มากินอ่ะ
ต้องขอโทษเข้าไปพ่อแม่พี่น้องสถานที่ธารณะสะแพเบาดัง
อ่ะ พี่น้องมากินกันมื้อนี้
แกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้บ่ใส่ยะนาง
แล้วก็
เอาใส่ใบหยัง
มีข้าวเหนียว ใส่ใบคะน้า
ใส่ใบคะน้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยใบยะนางผมมี
ใบ พี่น้องนี่ข้าวเหนียว
แต่ก็แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้สัวขี้เหลา
อืม
สัวขี้เหลากับข้าวหมูกวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งเองขอบคุณครับมาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งเองเนาะ เอามาฝากเอื่อยเพราะว่าเอื่อยสิมาเนาะ
แมน
ช่องนวดกระทอมาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องบวง
อันนี้ก็ ซอนบวง สิกินพี่น้องสิกินสม
แล้วก็มีมะขามพ่อแม่พี่น้องนี่มีมะขาม
ค้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มีบักค้ามีบักม่วงพี่น้อง
มีมะม่วงแห่บ่แม่
เสื้อ แล้วมันแจวหวานมันแจวหวาน
มีเจลมีเจลพ่อแม่พี่น้องมีเจลเออแล้วก็มีมะม่วง
ไข่ต้มก็มี
อืมไข่ต้มของน้องอาเมออุ้ยสนุกจะบ่ทันได้รีวิวเบิดพี่เฮาถือมาพี่
เออพี่เออมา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 บักลายๆของบักลายๆเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่จะข้าวหนึ่งสามีของดิฉันก็ยังสิไปใส่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่เอกก็ได้อันนี้ก็โอ้อันนี้เสื้ออาเมอร์แล้วก็ผ้าอาเมอร์ค่ะท่านผู้ชมเราเตรียมพร้อมนะคะเอาน้องมาเที่ยว
อืม
นี่อันนี้ผ้าอาเมอร์ลูก
อันนั้นเป็นเสื้อของอาเมอร์ลูก
อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ นี่น้ำดื่มนะคะพวกเรามากินกัน
แม่หมอก็เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเพื่อการมาปิกนิกใช่ไหม
บ่ต้องซื้อพ่อแม่พี่น้องนะ
อืม
ต้องซื้อเนาะ
นี่พี่น้องเป็นสูตรเลยเอามาเป็นเสร็จจะสีได้นะยังวะ
อืม เป็นเสร็จเป็นเสร็จโหลด
เอามา มันก็มีอันนี้เบิ้ง มีผ้ากันอันนี้ผ้าปิดปากพี่น้องเอ้ย
อืมครับป่ะ
ของลิ้นน้องนี่ แล้วก็กระเป๋านี่ไงปืนหนูปืนหนูลูกปืนหนู
อืมครบ
จะเอาเล่นใช่ไหมคะอ่ะโอ้อ่ะไปเอาไป
เอามือลูกอ่ะ
ไป
เอามือหนูกินนมก่อนครับ
โอ้มีนมด้วยโอเค
กินนมก่อน อ่ามีนมของน้องนะคะอย่าว่าแต่ของผู้ใหญ่นะคะของเด็กก็มีนะคะ
อืม เราเตรียมไว้หมดเลยนะคะ
คือของเด็กก็มีนะคะกินนมก่อนลูกแล้วก็กินขนม
นี่ เราเตรียมพร้อมค่ะท่านผู้ชม
มีความสุขนี่ขนมน้องนะคะทุกคนมีขนมน้องนะคะ
อ่ะเมื่อหิวก็บอกนะลูกนะ
นี
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะท่านผู้ชม
่ อันนี้เราก็มีของน้องเนาะทุกคนเนาะ
อืม
มีเบิดนี่
อ่าอ่าสิเบิ่งวะอ่า
เดี๋ยวสิหาแต่ว่ามีแต่ของผู้ใหญ่บ่แม่นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะของน้องก็มีนี่ของน้องก็มี่เนาะ
อ่ะ นี มีหมดทุกคนเลย
บ่มีแต่ของผู้ใหญ่ได้พ่อแม่พี่น้องของเด็กก็มีนะคะไม่มีแต่ของไม่ใช่ว่ามีแต่ของผู้ใหญ่เนาะ
แมนแมนพี่น้องพี่น้อง ได้
เราเตรียมพร้อมมานะคะ ทุกคนนะคะอ่ะ
กินกันทุกคนนะ
กินเลยครับลูกกินเลยกินนมเลยแล้วก็ค่อยกินขนม
อ่ะอ่ะมาเอามารวมกันแล้วเราก็ซีหั่นกล่องซีกล่องล้างไฟอ่ะ
อ่าโอเคพ่อแม่เดี๋ยวเข้าเข้าพัก
จะจะเอาลูก
อ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งเบิดทั้งมวลกับเบิดเท่านี้แหละเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ จบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะจบแล้วจบอีกก็ไปต่อกันพ่อแม่พี่น้องนี่แหละของที่เฮาเอามา
จบแต่บ่มีทางจบบ่
เออจบแล้วบ่มีวันจบจักเทื่อของที่เฮาเอามาปิกนิกเนาะสนุนเนาะอืม
แมนแมนพี่น้อง
เอาแม่บ่แม่นแต่ให้แต่คนพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ยเอาขนมมาออกมาในสีไทยผมให้
เอาสนุน บ่บ่แม่นให้แต่คนเบิ่งเอาเอาของป่ามานำ <laughs> ลืมรีวิวของป่า
เนาะ ของของป้าก็มี
อ่าอันนี้คือซื้อไว้ตั้งแต่ด้นแล้วเนาะแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ให้ว่าสิมาให้ตอนนั้นผู้ที่ถือว่าช่วงฝนตกเนาะสนุนเนาะ
อืม แมน แมนก็เลยบ่ได้ให้
มื้อนี้ผู้ดีเซาแพ้นึกได้ก็เด้อไปเหลือในห้องเก็บของก็เด้อเอามาให้ป้ามื้อนี้
แมน ป้าสิได้กิน
อ่าป้าสิได้กินได้กินทั้งป้าได้กินทั้งคนพ่อแม่พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสนุกครบเบิดเลยอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้อง
แมน แมน เอาเอ้ยเอามากล้องไว้ในสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อ้าว
ผมว่ามีอะไรยังแน่ให้พี่น้องเบิ่ง
ทั้งเบิดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นมนม อ่ะใส่พี่น้องเบิ่งเนาะ
อืม โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งเบิดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละ